อ่ะสวัสดีพี่น้องเซียนแหครับผมตอนนี้ก็จับแหกันแล้วครับผมอยู่ที่หน้ากลาง สูงเนินโคราชนะครับมามาเที่ยวนากลางอีกทีหนึ่งครับผม บ่อนี้น่าจะไม่เกินห้าหกไร่ครับ ประมาณนี้แหละห้าไร่กว่ามั้งครับ นี่ครับเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วจับแหขึ้นศอกแล้วครับผมเตรียมแล้วครับ นี่ครับบัตรเก้าร้อยนะครับบัตรเก้าร้อยฝั่งสี่ร้อยครับ นี่ครับ นายได้กี่แพนี่ สามสิบสี่แพครับผมตอนแรกกะเอาไว้เผื่อไว้สี่สิบแพครับได้สามสิบสี่ ฟังฟังก็นึก เอาเตรียมเลยนะครับผมเตรียมแล้วครับ นี่ครับเตรียมบางคนยังไม่เสร็จครับต้องเตรียมพร้อมครับ เอาเตรียมเตรียมเตรียม เตรียม หนึ่ง สอง สามไปเลยเอา เอาโหเป็นภาพที่สวยงามครับเอาให้มันมานทุกคนครับพี่น้องนี่ดูอาจารย์เมฆอาจารย์เมฆเขามีเคล็ดของเขา อาจารย์เมฆไปทางไหนเอาเป็นไงที่หลังเขา นี่ <laughs> นี่ครับเหสิบห้าโศกของอาจารย์เมฆ ลงไปแล้วลงสุดท้ายเขา สั่งเหได้ครับอาจารย์เมฆครับผม เมฆดังทศครับทำเหขายเขาวันนี้ โอ้โหอาจารย์ไหลอาจารย์ไหลเจอตัวใหญ่หรือเปล่าจับเหดึงเหไว้เท่เฮ้อ นี่ครับโอ้โหเตรียมเหซ้อนเลย นี่ครับชมครับผมต้องมีต้องมีใครโดนอยู่แล้วครับตัวใหญ่ นี่ดูครับ เม็ดเออเม็ดน้ำเดือดนี่ รอดูว่าใครจะโดนก่อนครับพี่น้องรอชมครับพี่น้องครับโอ้โหโยนอะไรโอ้โหนึกว่าปลาขึ้นที่ไหนได้โยนตุ่มครับ <laughs> นี่มาดูว่าน้ำลึกด้วยครับผมสามเมตร ใครจะดึงขึ้นครับ นี่แหฝังครับพี่น้องครับ นี่แหฝัง แต่ผมจะถ่ายไปให้เต็มเต็มรอบก่อนครับเต็มเต็มบ่อให้ดูกันก่อนครับพี่น้องครับโอ้โห ผมอยู่ไกลหน่อยครับไม่เป็นไรครับ โอ้โหทีเดียวเป็นสิบเลยแหฝังไหนแหฝังโยนหน่อยแหฝัง ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยโอ้โห เกือบเกือบสิบตัวครับพี่น้อง โอ้โหปลานี้อะไรไซส์ใหญ่ขนาดนั้น สองตัวโลกว่าครับโอ้ทีเดียวครับเกือบสิบตัว อือ นี่วานเหฟังเป็นไงดูอาจารย์เมฆไว้อาจารย์เมฆเป็นไงนะอาจารย์เมฆดึงยางดู ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ อาจารย์เมฆได้ตัวหนึ่งเงียบกริบ เอามาดูมอสสายเปรย์ โอ้โหดูเจ้าเก่ง นี่ เอาดูอาจารย์ไหลครับช่วยไหลเป็นไงพอมีสักตัวไหม เอาอาจารย์ไหลกำลังดึง น่าจะมีนะมั้งนี่โอ้โหเงียบกริบโอ้โหดูฝั่งนั้นนู้นนะดูฝั่งครับ ดูฝั่งครับโอ้โหดูครับหลายตัวเลยโอ้โหปลานิลดึงขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห ฝั่งโดนกันทุกคนเลยฝั่ง นี่เอามาดูใกล้ๆผมนี่ครับผม มาดูฝั่งครับมาดูแปะฝั่งครับมีไหมมีไหม มาดูฝั่งนี้ครับ โอ้โหนู่นมาแล้วหนึ่งหนึ่งโอ้โหสองสามอุ้ยใส่เกือบกิโลครับตัวนั้นครับสามตัวสี่ตัวมั้งโอ้โห นี่ครับสุดยอดต้องแบบนี้ปลานิลล้วนๆนี่ครับ มาลุ้นครับผมมาลุ้นครับ ดึงขึ้นแล้วจะมีไหม เห็นดึงขึ้นทีหนึ่งหลายตัวจังเลยเที่ยวนี้รอดูเออกระโดดขึ้นโอ้โหเกือบชนเลย <laughs> ปลาตกใจป่ะปลากระโดดขึ้นโอ้โหกระโดดในเหนะเออ ไม่ได้ยินเสียงเนโอกระโดดขึ้นเลยโอ้ โอ้โหใจร้อน โอ้โหพากเสียงดังปลาตกใจเลยกระโดดเลย เออดูหน้าผมบานไปก่อนครับเดี๋ยวคอยดูตอนปลาเขาดึงขึ้นครับ นี่เอา รอดูครับแต่เห็นเห็นอยู่แล้วหนึ่งตัวเห็นอยู่แล้วครับ เอา พอมีลุ้นลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับลุ้นไปเลย มีอีกไหมมีไหม อืมน้ำลึกด้วยครับ เออเอา เอาปีตวนนี่ฝั่งนู้นโอ้โหทีมงานเขาใหญ่นี่นึกว่าใครอาจารย์ตวน นี่เออดึงขึ้นเร็วมากเลยน่าจะไม่มีมั้งนี่ดึงโอ้โหมีอยู่มีสองสามโอ้โห โอ้โห ดูครับปลานิลไซส์ใหญ่ๆไหนโชกโชว์หน่อยดิ เออดูครับ จับเก่งมาแล้วครับ นี่ ดูครับปลานิลคักเลย ใส่งามๆนี่ครับพี่น้องครับ เอามาดูเจ้า เจ้านี้ดึงขึ้นครับเป็นไงครับ ดูครับผมพี่น้อง อาจจะโยกที่หนึ่งเพราะทางเดินลำบากลำบนมากเลยสู้กันเจ้า พอมีไหมครับพอมีไหม ลุ้นเลยเอ้า ผมมีกับเขาไหม เอา กริบ <laughs> เงียบกริบ <laughs> โอ้ย นี่นี่เอามาดูเจ้านี้ครับใกล้ๆผมนี่ครับ เอานี่ปลาอะไรนี่ปลาโอ้ปลากดอีกยะ อืมแห่ห้าเซนได้ปลากดสองตัวแล้วกี่ตัวแล้วทั้งหมดสองแล้วเนาะสามเลยใช่ไหมอุ้ยนี่แพงนะครับปลานี่แพงมากเลยนะปลากดนี่ เออนี่ครับผมใสงามด้วยครับ สี่ตัวห้าตัวโลแล้วครับตัวรุ่นนี้ครับโอ้โหเอา มันๆกันเลยครับพี่น้องครับผม สุดยอดครับแต่ละคนครับหว่านแหจับปลาครับผม นี่ทางทางนี้ก็เจ้าเก่งทางนู้นก็พี่ตวน ทางนู้นอาจารย์เรากำลังดึงขึ้นโอ้โหเอาเอามาดูครับ พี่ตวนทีมงานเขาใหญ่นี่แหละครับผมไม่ใช่อะไรแล้วครับเอา จวดนี่ สุดยอดสุดยอดเลย โอ้โหเจ้าต้นได้ตัวใหญ่เงียบกริบเลยดึงยีสบขึ้นหรือปลาอะไรขึ้นครับ โอ้ยต้นต้นปลาอะไรใหญ่แท้ โอ้โหยาวเหยียดเลยปลานวลจันทร์หรือยีสบครับโอ้โหหมานเลยเจ้าต้น นี่ครับ นี่เอาภาพสวยๆครับพี่น้องครับเออเอา เอามาดูดึงขึ้นครับ พอมีไหมเอาเงียบ นี่ เอามันๆทุกคนพี่น้องครับเดี๋ยวไป ผมก็จะขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนรอบบ่อครับพี่น้องครับขยับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเอา ดูทางนู้นจวดโอ้สุดยอดเลยสุดยอดพี่น้องสุดยอดเดี๋ยวไปต่อทางนู้นไปเรื่อยๆครับผมเลาะไปเรื่อยๆอืมเอามาชมคนนี้ดึงรืบยับเลยเร็วมากจวดเลยดึงทีเดียวเลยพรวด
เริ่มสายเริ่มเงียบ
ไม่โดนไม่โดนก็ไปต่อ นี่ครับอ๋อทางนี้ก็จัดไปเลยครับ นี่ นี่เอาภาพหว่านแหครับ นี่ครับสวยๆงามๆครับปลาอยู่ฝั่งนู้นเยอะมากเลยนะปลานิลนะฝั่งนู้น นี่เอาทางนี้ก็จัดไปเลยครับ นี่ นี่ครับเอาภาพสวยๆงามๆครับบรรยากาศหว่านแหจับปลาครับผม นู่นทางฝั่งนู้นก็จับปลาขึ้นแล้วเนอะ นู่นแต่ไกลนิดนึงครับเอาทางนี้ก็แล้วกันครับหว่านแหสวยงามเอาทางนี้เอา ทางนี้ก็ อือหือสวยงามเป็นช่วงๆเลยครับพี่น้อง เป็นช่วงๆหว่านแหกระจายเปรียดเหมือนเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ มาลุ้นเวลาเขาดึงขึ้นครับ นี่เขาหว่านใส่หว่านใส่หว่านใส่คราวนี้เขาก็จะดึงทีละคนทีละคน นี่ผมก็จะดูทีละคนทีละคน เอาเป็นไงครับอันนี้ก็พี่ยาวปากช่องครับผมไม่ใช่ใครครับ ยาวปากช่องผมเองครับบวกมาจากที่เดียวกันครับ พวกเดียวกันนี่ครับผมมาจากปากช่องครับ รอดูจะมีไหมครับ ปกติคนนี้หมานะครับผมนี่เสียนกองไผ่เลยครับคนนี้ นี่ครับ เอาคุณครับ แล้วก็เสียงดังกว่าเขาด้วยนะเขาเนี่ย พอจะมีไหมโอ้โหดึงเร็วมากเลยดึง น่าจะไม่มีมั้งนี่ดึงขนาดนี้ไม่มีเงียบกริบ เอาไปต่อไปต่อครับผมตอนนี้ดึงแต่ละคนดึงครับ รอดูว่าใครจะโดนครับ เจอหินนี่ เจอหินนี่แหละ อันนี้เป็นบ่อลูกรังเนาะ เอาครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆพี่น้อง ทางนู้นก็โดนหินนี่แหละโอ้เป็นบ่อลูกรังเนาะ เอ๊ะทำไมหินมันลงไปลึกจัง
ไซใหญ่ครับไซใหญ่
<laughs> ของแท้เลยสายสายแข็งสายแข็ง แข็งเป๊ะ นี่ เจอสายแข็งแข็งเป๊ะเลย นี่ ดูกันไปก่อนครับชมกันไปครับโอ้โหดึงใหญ่เลยครับดึงจนว่าแพโยกเลยครับเจอของแข็งครับหิน หินก้อนครับ <laughs> จะลงหรือไม่ลงครับ
มันใจในแหดึงเลย ขาดแล้วดัน
<laughs> เอาเอาไปลุยขาดจนว่าโซ่หาย <laughs> เอา ก็ดูดูครับผมถ้าไม่ลงก็ดึงเอาอย่างเดียวเลย ลึกเออโหมันลึกเนาะนี่นี่หินแบบนี้ครับหินเป็น <laughs> นี่หินของแข็งครับหินเป็นก้อนๆอย่างนี้ครับ นี่จริงๆมันก็โดนโดนปลาอยู่แล้วครับแต่มันดึงขึ้นมาก็เจอหินก็เรียบร้อยครับหลุดหมดหลุดหมดเลย นี่ อ่ะโยนเลยตึมเลย ดูแบบนี้ครับ นี่ดึงใหญ่เลยครับคนนี้ <laughs> ของแข็ง เออ ไม่รู้จะ อยู่ไม่เจออย่างนี้เอ้า ก็ ดูกันไปก่อนครับพี่น้อง ดูกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ดูชมครับ นี่ภาพสวยๆงามๆครับหว่านแหครับผมจับปลากัน ดูครับตอนนี้เขาก็ดึงขึ้นเรื่อยๆครับแต่ละคนครับ พอเขาหว่านเสร็จหว่านเสร็จหว่านคนละสองผืนครับหว่านซ้ายหว่านขวาเสร็จก็ดึงทีละคนทีละคนทีละคนเราก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ นี่ แต่ฝังได้ดึงปลาตลอดครับฝัง เดี๋ยวดูคนนี้ต่อครับว่าจะอยู่ไหม มาดูครับคนนี้ดึงอีกแล้วน่าจะมีมั้งนี่เอ้า หลุดไปเลยหลุดไปเลยนี่
ห่างไว้อย่างคักเลย
<laughs> กะว่าเต็มเต็มเลยไหม <laughs> เจอไม้ <laughs> เจอกิ่งไม้ครับโอ้เอ้าเอาไปครับหว่านแหก็ธรรมดาครับผมได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นปกติครับผม <laughs> โอ้เห็นแหทางมายังดีเลยเจอกิ่งไม้ <laughs> เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปให้ทั่วบ่อ เอามาชมกันครับโอ้โหปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร ปลาช่อนโอ้โหตัวปลาช่อนตัวใหญ่ครับ นั่นครับได้แล้วปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่งนั่นเท่าแขนเลย เออใหญ่ของเจ้าของไหมใหญ่ใหญ่เท่าของเจ้าของไหมดู ใหญ่จริงๆครับเรียบร้อยครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเออ เอาลุ้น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 ดึงลุ้นเลย พอมีไหม น้ำลึกไหมท่านี่ ลึกเลยเนี่ย โอ้โห แค่สองเมตรนี่ก็มุดแป๊บเดียวขึ้นอันนี้ห้าเมตรโอ้โห กว่าจะถึงพื้นเนาะ ต้องหว่านแหมาไว้ได้ถึงสิบโลไหมนี่
นี่
หมายเต็มเลย
ไม่จำ
เออ เออ
เอ้ยอ่ามึงเอ้ยจะขึ้นก็ไม่ขึ้น
เอา ดูกันไปชมกันไป นี่ทางนู้นก็ดึงแล้วอุ้ยภาพทางนี้สุดยอดสุดยอดมากเลยช่วงนี้ แดดแดดออกพอดีครับ แดดออกด้วยก็พอดีพอดีสวยงามครับแดดออกแจ้งดี แจ้งโคโลดีครับผมแต่อื้อหวานเบาๆก็แตกได้นี่ เออสนอมจะนับนะนี่ ลอยจะนับสนอมจะนับทางนู้นก็อื้อเบยลอยจะนับเมนเลยอื้อสวยงามครับพี่น้องอื้อสนอมนะ นี่ เอาหวานหวานทับเลยหวานทับเลยซ่อนเห <laughs> ซ่อนเห แต่ระวังซ่อนเหตัวเองนะ <laughs> เนี่ยมามาฟังนี่หวานแล้วนี่ นี่เอาทางโน้นดึงก็ไม่มีครับผมเอา นี่เอา เอาหันมาทางนี้มา หนึ่งสอง นี่สวยงามเหมือนเดิมกระจายเปรียดเหมือนเดิมดีไม่ต้านลมถ้าต้านลมไม่แตกแน่ <laughs> แบบนี้แตกหมดเกลี้ยง โอ้โหดูแหดองเขาครับพี่น้อง ดูแหดองครับครับลายครับข้างล่างเป็น พี อี โอ้โหแหดองครับดูครับว่าจะวานแตกไหมเอาจับอีกแล้ว อุตส่าห์จะถ่ายแล้วเอาแอบถ่ายไม่ให้เขาเห็นครับเขาไม่เห็นหรอกครับว่ามันถ่ายอยู่ต้องคุยเบาๆครับพี่น้องต้องคุยเบาๆคุยแรงเดี๋ยวเขาได้ยินครับต้องคุยเบาๆครับพี่น้องครับ นี่เบาของผมนะครับนี่เอา หนูจะหันหน้าไปทางไหนเออมือไข่มุมือไข่กรอยมือไข่นอมือไข่เน่ เออเราลาบังแต่เนาะเอ้าเออช่วยจำเราไหมเอ้ย ลาบังลูกคุณเอ้ย จับสนายนูนู่นเฮ้ยเอาจับมือซะบังตอนตราเอาทางนู้นก็จวดตัว โอ้ โหเสียงในฟิล์มด้วยผมนะโห เอา เสียงบ้านผมด้วยครับผม ไปไหนก็ไม่ลืมบ้านตัวเองเลยคุยทั่วไหม เอา นี่ครับเอาภาพสวยๆครับพี่น้องเอา ทางนี้หันมาทางนี้อีกก็ทางนี้ก็จัดไปเลยจวด นี่ครับ เอาทางนี้ก็ เอาเอาช่วงวันเหกเลยกันนะช่วงวันเหสวยๆนี่ เอาดูเหเหเหดองครับเหดองเอาเหดองทางนู้นเป็นไง เอาโหกว่าจะได้เอาได้เรื่องแล้วเอาจัดไปเลยจวดอุ้ยแตกสวยงามคักคักหล่อลอยจะนับสนอมจะนับนะ เออสวยงามครับเอาภาพสวยๆเดี๋ยวผมไปต่อผมก็จะเดินไปนี่ครับพี่น้องครับนี่จะเดินจะเดินรอบๆไปทางนี้เดินรอบๆไปเรื่อยๆไปจนสุดเลยครับผม นี่ครับของเก่งมาแล้วครับผม เก่งอยู่บ้านแถวนี้เหรอ
ผมอยู่โนนสูงครับ
โนนสูงก็ไม่ไกลครับเนาะ
ครับ
ไกลไหม
ไม่ไกลที่กับนนไทยที่กับเมืองนี่แหละ
นี่ นี่ครับ เจ้าเก่งมาแล้วครับผมได้ประมาณสามสิบกว่ากิโล
นี่หลุมเอง
โอ้โห
ลูกกว่าไหมตัวนั้นน่ะ ใส่สวย
แม่เป็นโลโลเลยจ้ะคุณเลย
ปลานินแม่
เออตัวนั้นมั้งไปย่างได้เลยเนาะ ตัวใหญ่
ไหนถุง ถุง
ตัวนี้
มี
เอาวีพวกเจ้า นี่ครับ นี่ครับ นี่น้องชายครับจะจะเอาปลาไปให้อะไรนะเอาไป ย่างเกลือไปต้มนี่ครับ
แบ่งๆกันไป
คุยเออเขาคุยกันเอาไว้มีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆและปลาเป็นธรรมชาติที่อ้วนนี่ครับดูหูกลม
ใหญ่
นี่
มันมันตายยังนะพี่เก่ง
ยัง
โอ้
เออ
เอาตัว
คุยกันเอาไว้เมื่อเช้านี้ว่าจะเอาปลาสองตัวก็ไม่คิดว่าจะได้จริงๆครับใหญ่จริงๆครับดูดูอ้วนกลม
อ้วนนะ อ้วนนะ
นี่ครับผมนี่เอา
ครึ่งไส้ครึ่งโล
สุดยอดครับผมขอบคุณครับ
แล้วถ้าไปบ่ออื่นมันห่างแล้ว ห่างไหมไปบ่ออื่นปลาใหญ่อะ
นี่ ไปจับมันใส่ตัวหนึ่งดิ
มันก็แล้วแต่เราจะ
เอาตัวหนึ่งดิ
ตัวหนึ่ง
ดูครับเจ้าบาสครับผม แต่ละคนมาแล้ว ทั้งเหวดูปลา ได้มั้งสักยี่สิบกว่ากิโลนี่ ได้อยู่ครับไซส์เพราะว่าไซส์ใหญ่ๆเขาดูครับ ไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ครับ อืม มันห่างนิดนึง แต่ปลาในไซส์ใหญ่ๆเท่านั้นแหละไซส์ปลานิลไม่ต้องกลัวดูครับโอ้ ดูปลานิลครับ ไซส์ใหญ่ๆนี่ครับสุดยอดครับปลานิล นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆนั่นแหละครับน้อง นี่ หว่านแหดูครับนี่นี่เริ่มไล่ฟังแล้วครับพี่น้องเริ่มไล่ฟังแล้วหว่านแหเริ่มไล่ฟังกันแล้วครับ ก็ให้ พี่น้องมันๆทุกคนครับพี่น้องครับผมหว่านแหจะปลากันมันๆทุกคนครับพี่น้องครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูครับจะได้เยอะโหใส่ใหญ่ๆด้วยนี่ เอา ใส่สวยด้วยใส่ใหญ่ด้วยเป็นไงโอ้โห นี่ครับเอาเอาเออโอ้โห
โอ้ของใครล่ะนี่
นี่ โอ้นี่ไง สุดยอดเลยใส่กิโลเท่านั้นเลย
โอ้
เออ
ปลานิลเผือก
ปลานิลเผือกเหรอโอ้ใส่โลเนาะ
นี่นินจิรดาสวยเลย
นี่พี่น้อง ดูครับปลา เดี๋ยวผมจะพายเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะครับผมดูบรรยากาศข้างในครับนี่ครับใส่ไปเรื่อยๆครับนี่ครับพี่น้อง
มันจะเป็นปลาทับทิมมันก็ไม่เป็นเนาะ
พวกกันเองครับจากปากช่องพี่ยาวปากช่องครับผมฝากผลงานด้วยครับคนนี้หมานทุกบ่อ <laughs> ใครไม่หมานคนนี้หมานครับ
บวชทุกบ่อ
<laughs> บวชทุกบ่อหมานทุกบ่อนี่ครับดูปลานิลมาให้ดูครับของพี่ยาวครับ นี่ครับใส่กิโลโอ้โห เนาะใส่นี่ประมาณแปดขีดได้ไหม ใส่ในสายตาฮะมันเก้าขีด
เก้าขีดครับ ครับปลามันอ้วน
วันนี้เขาอยู่เซียนกองไผ่แล้วครับพี่ยาวครับ ยาวปากช่อง
พี่ยาวมาทางเปล่า
อ่านี่ครับ นี่ตัวนี้พอดีเลยพี่ตัวนี้แหละ
โอ
ตัวนี้แหละไปต้มนี่
้
นี่ เดี๋ยวผมจะเอาปลากับพี่ยาวไปต้มแล้ว นี่ครับผมพี่น้องครับนี่ขอบคุณพี่ยาวมากๆนี่
โอ้มีแต่อ้วนๆทั้งนั้นเลย
นี่ ใจถึงพึ่งได้ครับคนนี้ครับผมให้ทุกบ่อ
สีก็สวยด้วยนะ
ให้ไปต้มทุกบ่อครับผมเอานี่ของ
วางนี่วางนนเลย
ช้างปากช่องโอ้โหต้องช่วยกันหามเอาลองช่างดูโอ้โหไม่ได้หรอก
โอ้
เออ โอ้โห เอ่อน่าจะไม่ไม่รอดสามสิบโล นี่สามสิบโลได้เลยเนี่ย นี่สามสิบโลนะปลานี่น่ะ
สามสิบโล
เพราะว่ามันมีแต่ไซส์กิโลไซส์เจ็ดแปดขีดเก้าขีดมี มันไม่มีไซส์น้อยเลย โอ้โหปลาอะไร ปลาบูหรือปลาปลาใน ปลาในทองอู
เอ้าปลาในทอง้โชว์ตัวหน่อยครับ
เดียดายมองไม่ค่อยเห็นครับโอ้โหใหญ่เออ
เอ้ยโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
เออ
โอ้ยอย่าให้โชว์เถอะมันจะออกว่ะ
โอ้เสียดายครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยค่อยดูตอนนั้นครับโอ้เสียดายไม่เป็นไรครับไกลนิดนึงครับ
ปลาในทอง
ไกลนิดนึงพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ก็ยังคลึกครื้นกันอยู่ข้างในครับ คนไหนที่เขาขึ้นได้เยอะแล้วเขาก็กลับแล้วครับได้เยอะ แต่บางคนก็ยังหวานอยู่ครับผมก็ยังสนุกครับผมก็มันมีอยู่ตลอดครับดูปลาใส่มีแต่เจ็ดแปดขีดเก้าขีดกิโล กิโลกว่างี้พี่น้องเอ้ยใครก็อยากหวานครับ สะออนสะอื้นเลยพี่น้อง นี่ครับดูบนบนแผลครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเดินงี้มันอาจจะสั่นนิดนึงนะพี่น้องครับอาจจะดูภาพอาจจะสั่นนิดนึง ผมต้องเดินขยับเบาๆครับนี่ นี่ดูน้องของน้องเขานี่ครับผมนี่ในกระชังนี่ก็พอได้ครับนี่ นี่อันนี้ครับ นี่ในกระชังนี่ครับ ปลาทั้งนั้นเลยครับผมแต่แสงมันไม่ค่อยอำนวยเลยครับแสงแดด นี่ครับเอาให้มันๆทุกคนครับ นี่ เอาภาพ นี่ครับเอามันๆพี่น้องเอามันๆเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้จะปลากัน อ่า คราวนี้ผมก็จะได้ ปิดกล้องแล้วพี่น้องครับ โอ้ยดูหันโอ้โหแต่ไกลนิดนึงครับน้อง โอ้โห นู่นครับกำลังโอ้โหแต่ไกลนิดนึงครับผม ดูกับปลาครับไกลหน่อยครับโอ้โหระยะทางโอ้โหดูติดโอ้ยใช้เฮทีดูครับ เรียกปลาอะไรปลากระบอกหางขาวหางแดงครับโอ้โห เป็นปลาที่ทุกคนชอบเลยครับปลานี้ นี่ครับ ใครก็อยากได้ครับปลานี้ครับ ปลาหางแดงครับจะหายากกับพวกปลานิลนี้ครับผม ดูครับเต็มเผาเลยยกขึ้นเมื่อกี้นี้ผมก็หันไม่ทันอ่าเดี๋ยวผมก็ปิดกล้องเลยครับพี่น้องครับขอให้ทุกคนครับ ปังๆทุกคนครับขอให้พี่น้องเซียนแหก็มันๆทุกคนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ